แต่งงานกับฝรั่งขี้เหนียว แต่กลับโชคดี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนที่ เอ่อ สาวไทยหลาย ๆ คนก็คงจะไม่อยากเลือกผู้ชายขี้เหนียว น้องคนนี้แกเล่าให้ฟังบอกว่า เอ่อ น้องก็อยู่ในแอปหาคู่ก็หาแฟน คือมันก็มีอะ กว่าจะมาเจอคนที่ใช่สำหรับเราเนี่ย มันก็ มันก็ไม่ได้ง่าย ไม่ใช่ว่าเจอคนแรกปุ๊บก็ โอ้ คนนี้ใช่เลย แล้วก็ได้แต่งงานกันอะไร มันก็ผ่านมาหลายคน ผ่านอันนู้นอันนี้มา ฝรั่งมันก็มีหลายรูปหลายแบบ ตอนเนี้ยน้องเขาเนี่ย คือมาถูกใจฝรั่งคนเนี้ย จริง ๆ อะ เริ่มแรกเลยไม่อยากจะ ไม่อยากจะเลือก แต่พอศึกษานิสัยไปอะไรไป คือว่า แล้วด้วยความที่เหนื่อยอยู่ในแอปหาคู่ที่ว่าเราอยากหาคู่ อยากมีคนแต่งงานด้วย อยากไปอยู่ต่างประเทศ อยากไปมีงานทำ อยากไปใช้ชีวิตที่นั่น ทำงานส่งเสียครอบครัว ดูแลครอบครัว และสร้างครอบครัวไปกับ เอ่อ ผู้ชายคนนั้น ไอ้ฝรั่งที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย มันก็ไม่ได้มี เอ่อ ทุกคนดีหมด มีเงินมาเปย์มีอะไร คือทุกคนก็ต้องมีจุดข้อเสียของตัวเองทั้งนั้น แต่น้องเขาไปถูกใจฝรั่งคนหนึ่ง คนนี้ถูกใจมาก แต่ขี้เหนียวสุดๆ ขี้เหนียวสุดๆ จะกินอะไรแต่ละทีนะ เขาดูราคาก่อน แล้วมาหารเป็นเงินเขาว่ามันเป็นเงินเขาเท่านี้เท่านี้ คือประหยัดทุกอย่าง แม้กระทั่ง เอ่อ สบู่ ยาสีฟันอะไรทุกอย่างประหยัดหมด คือเอามาจากประเทศเขาเนี่ย เขา เขาเอา เขามาประเทศ มา มาเดทครั้งแรกเนี่ย เขามา เขามานะคะ เขาขนมาจากประเทศเขาด้วย แต่ถ้าหมดแล้วเขาไม่ซื้อนะ ในฐานะที่น้องเขาก็อยู่ด้วย น้องจะต้องเป็นคนซื้อ เพราะเธอก็ใช้ของฉัน อะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นฝรั่งที่ขี้เหนียวสุดๆ ที่จริงๆอ่ะ ปรึกษาใครแล้วใครๆก็บอกว่า อย่าเอาเลย ขี้เหนียวขนาดนี้ไปอยู่ด้วยกันจะเป็นอย่างไร ก็เดทแรกก็กะว่าจะไม่เอาแล้ว พอ พอเขากลับไป ทีนี้ก็ยังติดต่อกันไปติดต่อกันมา คือยิ่งติดต่อกันนิสัยก็ยิ่ง เอ่อ พากันไปได้ แต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียว คือเรื่องขี้เหนียว แล้วก็ไม่เคยส่งเงินให้ใช้ เดทครั้งที่สองก็มาอีก ก็อีหลอบเดิม อีหลอบเดิม ก็คือว่าถ้า เอ่อ ไปกินข้าวข้างนอก เขาก็ดูราคาดูอันนู้นอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ เขาไม่ได้เช่าโรงแรมเนาะ เช่าอพาร์ตเมนต์ ถ้าเกิดว่าซื้อกับข้าวไปทำให้เขากินเนี่ย มัน เขาอยากกิน เขาชอบกินอาหารไทย ไปทำเขากินเนี่ย ไอ้เรื่องที่ว่าจะมาช่วยเราจ่ายหรือไม่ เรา เราซื้อมาเราก็ ก็ทำเอง ก็เหมือนกับเราเลี้ยงเขาประมาณนั้น ไม่เคยว่าเธอจ่ายไปเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันให้เธอ ไม่มี ไม่มี ขี้เหนียวสุดๆ แต่น้องเขาก็เรื่องนิสัยอื่นมันสามารถอยู่ด้วยกันได้ไง น้องเขาก็เลยบอกว่าพี่หนูตัดสินใจเลือกผู้ชายคนนี้ ทั้งๆที่ขี้เหนียว แต่ก็คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราไปอยู่ที่นู่นแล้ว เออเราทำงานเอา ก็ถ้าช่วยออกกันคนละครึ่ง ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าส่วนอื่นมันสามารถอยู่กันได้ไงทุกคน กลัวน้องเขากลัวจะไปเจอฝรั่งที่สายเปย์ให้นู่นให้นี่ แต่พอเวลาไปอยู่จริงๆแล้วนิสัยอื่นมันอยู่กันไม่ได้ ให้เปย์อย่างเดียวมันก็อยู่กันลำบาก ตอนนี้อยากมีชีวิตคู่ ขี้เหนียว แต่ว่าเราก็คิดว่าเราก็ยังมีแรงทำงาน ก็เราก็สามารถที่จะหาเงินด้วยตัวเองได้ ถ้าหารกันก็คงจะไม่เป็นไร แต่ก่อนที่จะแต่งงานกันเนี่ย น้องเขาก็คุย บอกว่า คุยกับผู้ชายบอกว่า เธอ ตอนนี้ฉันอยู่ประเทศไทย ฉันยังมีงานทำอยู่ ถ้าฉันแต่งงานไปกับเธอเนี่ย แรกๆฉันคงไม่มีงานทำหรอก ไอ้ถ้าเกิดว่าเธอเธอจะทำเหมือนที่เธอมาประเทศไทยเนี่ยฉันออกมั่งเธอออกมั่งอยู่อย่างเงี้ยฉันคงไม่มีเงินไปออก แล้วการทำเรื่องแต่งงานเนี่ยมันจะต้องใช้เอกสารเยอะแยะมากมายต้องอันนู้นอันนี้เสียเงินมากมายฉันไม่มีเงินจำนวนนั้นหรอก เพราะฝรั่งเขาขอแต่งงานไงคะน้องก็เลยอธิบายให้ฝรั่งฟังฝรั่งก็บอกว่า สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นฉันเข้าใจเดี๋ยวฉันจะออกให้คือเขาก็ออกให้น่ะเขาออกให้หมดแต่นี้น้องเขาก็ทำใจแล้วทำใจว่าถ้าไปอยู่ด้วยกันเนี่ยฉันคงต้องรีบหางานทำฉันได้เงินมาฉันต้องมาหารกับเขาแบบนั้นแบบนี้ฝรั่งคนนี้คงจะไม่มีเงินคงจะเอ่อที่ขี้เหนียวเนี่ยเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้มีรายได้มากพออะไรเงี้ยก็พยายามเข้าใจฝรั่งทุกอย่างเลย คราวนี้ถึงเวลาที่ไปแต่งงานไปอยู่ด้วยกัน ทุกคนเขาก็ขี้เหนียวเหมือนเดิมอะเนี่ย ขี้เหนียวเหมือนเดิมแต่งไปได้อยู่สองปีถึงจะได้มาประเทศไทยหนึ่งครั้งก็มาประเทศไทยหนึ่งครั้งก่อนที่จะมาประเทศไทยเนี่ย เขาก็บอกเมียเขานะนี่คือผู้ชายขี้เหนียวนะทุกคนขี้เหนียวมากๆอยู่ที่นู่นอยู่ที่ไปอยู่ต่างประเทศด้วยกันก็ประหยัด เขาเขาบอกว่าเขาจะกินอาหารเอ่อมื้อเย็นมื้อเดียวแล้วอาหารเช้าของเขาคือขนมปังไม่ต้องมาหาอาหารให้เขาแล้วเขาก็คือประหยัดตรงเนี้ยไปเรื่องกินเรื่องอะไรเนี่ยน้องเขาก็พอมาอยู่เขาก็หางานทำอะเขาก็พอหางานทำน้องเขาก็ซื้อมั่งฝรั่งนี่ก็ซื้อมั่งอะไรประมาณนี้ ก่อนจะกลับประเทศไทยอยู่ครบสองปีก่อนจะกลับประเทศไทย ฝรั่งขี้เหนียวคนเนี้ย สร้างความประหลาดใจให้น้องเขาอย่างมากเลยเขาบอกน้องเขาว่า ไปคราวเนี้ยเราจะไปซื้อบ้านด้วยกันนะ คือน้องก็ตกใจมากอ้าวจะไปซื้อบ้านเลยเหรอน้องก็บอกฉันไม่มีเงินฉันไม่มีเงินหรอกเธอฉันไม่มีเงินที่จะไปเอ่อหารกับเธอเพื่อเธอจะซื้อบ้านหรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่มี ฝรั่งเขาบอกเขาจะไปซื้อคอนโด แล้วก็จะปล่อยคอนโดเนี่ยให้เช่าไปซื้อคอนโดในสถานที่ท่องเที่ยวคอนโดนี่สามารถที่จะเป็นชื่อเขาและก็ชื่อเอ่อเมียเขาได้เขาก็ชื่อซื้อสองชื่อ โดยที่ออกเงินคนเดียวทุกคน คอนโดที่ซื้อไม่ใช่ราคาน้อยๆเลยนะคะเกือบสามล้าน ซื้อแล้วก็เป็นชื่อของเขาสองคนเวลาเขาไป holiday ที่นั่นแล้วในช่วงนี้ไม่ไม่ใช่ไป holiday ที่ประเทศไทยก็ปล่อยเช่า แล้วค่าเช่าที่ได้มาเนี่ย ก็เขาก็เอาใส่บัญชีไว้สำหรับกินสำหรับสำหรับใช้เวลาไปประเทศไทยอะไรเงี้ยเขาก็ไปมีบัญชีธนาคารธนาคารกับเมียเขาของเมียเขาเนี่ยคือไว้ใจเมียสุดๆให้เมียทุกอย่างจากที่ว่าขี้เหนียวไม่เคยคาดฝันมาก่อนเลยว่าจะสร้างฐานะ สร้าง อยู่ไปอยู่มาคิดจะทำนั่นทำนี่คิดจะสร้างนู่นสร้างนี่ให้เมียเอาเงินเอ่อเข้าบัญชีธนาคารเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนฝากประจำอะเข้าบัญชีให้เพื่อว่าเวลาไปประเทศไทยเราจะได้ไม่ต้องเอาเงินจากทางนี้ไปส่งเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนเข้าบัญชีแล้วก็เอ่อส่วนน้องเขาก็รับผิดชอบเรื่องลูกเขาแล้วก็พ่อแม่เขา ส่วนเงินเข้าบัญชีของน้องเขาที่ประเทศไทยอะ ฝรั่งคนนี้ก็ส่งเข้าบัญชีให้ทุกเดือนทุกเดือน จากฝรั่งที่ขี้เหนียวน้องก็บอกพี่หนูไม่เคยคิดไม่คาดฝันมาก่อนเลย ว่าเขาจะให้ขนาดนี้ว่าเขาจะทำแบบนี้ ส่งเงินไปสะสมให้ที่ประเทศไทยในบัญชีของน้องเขา เวลาไปประเทศไทยหรือว่าเวลาที่ฉันเป็นอะไรไปก่อน เธอจะได้ไม่ลำบาก คือวางแผนวางอนาคตให้แบบว่า คือไม่คาดคิดมาก่อน หนูคิดไม่ผิดเลยที่หนูเลือกเขา แต่หนูไม่ได้ตั้งความหวังสูงกับเขาว่า เขาจะต้องให้นั่นให้นี่หนูเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่หนูได้มามันเป็นอะไรที่แบบว่า เออเป็นความสร้างความประหลาดใจให้หนูมาก กับอย่างแรกก็คือบัญชีธนาคาร อย่างที่สองก็คือไปซื้อคอนโด และเขาก็บอกว่า เอ่อ โครงการเขาต่อไป ถ้าเกิดว่าเขามีเงินอีก เดี๋ยวเขาจะไปซื้ออีกคอนโดอีก ซึ่งด้วยความขี้เหนียวของเขาเนี่ยเขาเก็บเงินเพื่อมาสร้างฐานะกับเรา โดยที่น้องเขาเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะคิดมาสร้างฐานะกับน้องเขาเพราะว่าฝรั่งคนนี้ขี้เหนียวขนาดนี้การกินการอยู่ก็ลำบากลำบน น้องเขาบางทีก็เปย์ซื้อให้ของเฟิงของฝันซื้อให้ผู้ชายคนนี้ซะด้วยซ้ำแต่เวลาถึงเวลาเขาให้เขาให้ของก้อนใหญ่เลย อันนี้น้องเขาแค่มาแชร์ประสบการณ์ อย่าดูถูกว่าฝรั่งขี้เหนียวไปอยู่ด้วยแล้วจะลำบาก พออยู่ไปอยู่มาอาจจะโชคดีเหมือนที่น้องเขาเอ่อโชคดีอันนี้ก็ได้ น้องเขาบอกว่า เออไปบ้านไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เนี่ยบ้านพ่อบ้านแม่เนี่ยเออมันไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็ซ่อมแซมให้นะ ซ่อมแซมให้และก็ต่อเติมห้องอีกห้องหนึ่งเวลาที่เขาไปอยู่ไปประเทศไทยเนี่ย เอ่อไปเยี่ยมพ่อแม่เนี่ยก็ต้องไปพักที่นี่ใช่ไหมเขาก็ต่อเติมห้องอีกห้องหนึ่งสำหรับเอ่อเวลาที่ว่าไปเยี่ยมพ่อแม่ไปอยู่ที่นั่นแล้วจะได้เอ่อพักที่ห้องนี้ ก็คือกลายจากจากคนขี้เหนียว กลับกลายเป็นแบบว่าให้นู่นให้นี่สำหรับหนูหนูอาจหนูคิดว่าหนูอาจจะมองเขาผิดไปคำว่าขี้เหนียวกับประหยัดสำหรับหนูที่ใหม่ๆหนูคิดว่าเขาขี้เหนียว แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าเขาประหยัดเพื่อเอาไว้สร้างฐานะ ประหยัดเพื่อเอาไว้เอ่อทำในสิ่งที่จำเป็น ฉะนั้นเขาบอกว่าแฟนอธิบายให้ฟังนะเขาบอกว่าอธิบายให้ฟังว่า เราไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรที่แพงๆเพื่อสำหรับวันนี้เราไม่จำเป็นต้องกินอะไรที่แพงๆสำหรับวันนี้เราเก็บเงินก้อนนี้เพื่อไปสร้างฐานะ เวลาที่เราไปอยู่ประเทศไทยเราจะได้ไม่ลำบาก หรือเวลาที่ฉันจากไปหรือเป็นอะไรไป เธอจะได้กลับไปอยู่ประเทศไทยได้ โดยที่ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อน ทุกคนนี่คือฝรั่งขี้เหนียวคนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอย่าดูถูกฝรั่งขี้เหนียวว่าฝรั่งขี้เหนียวไปอยู่ด้วยต้องลำบาก มาฟังเรื่องน้องเขาคนนี้น้องเขาโชคดีมากเลย ที่ได้ฝรั่งคนนี้เขาบอกว่าตอนนี้หนูมีความรู้สึกว่าหนูมีความสุขมาก และโชคดีมาก แล้วก็เลือกไม่ผิดที่เลือกผู้ชายคนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ